สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันในบรรยากาศสบายๆนะครับเจอกันในบ้านสวนนะครับวันนี้ก็ วันนี้เราจะมาเอาใจคนที่ชอบทำสวนนะครับชอบดูแลต้นไม้ดูแลดอกไม้นะครับดูแลพวกไม้ประดับในบ้านในสวนนะครับก็ที่เห็นกันอยู่นะครับวันนี้เราจะมีตัวเครื่องพ่นละอองนะครับหรือว่าบ้านเราก็บางคนอาจจะเรียกว่าถังพ่นยานะครับ วันนี้มีมาแนะนำเป็นแบรนด์จากสวีเดนเลยนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Husqvarna นะครับสินค้าเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของจากสวีเดนเลยนะครับ ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยเราจะมีทั้งหมดสามไซส์สามขนาดนะครับอ่าน้องเล็กของเราเนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่เป็นพวกดูแลไม้ดอกไม้ประดับในบ้านนะครับในสวนเล็กๆนะครับก็ใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะครับขนาดความจุเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อ่าตัวตัวกลางตัวกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่แปดลิตรนะครับส่วนตัวใหญ่เนี่ยก็จะขยับเป็นงานที่อาอาจจะพื้นที่ใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะไปงานสวนด้วยนะครับก็จะเป็นขนาดยี่สิบลิตรเลยนะครับจะเป็นแบบสะพายหลังนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวน้องเล็กกันก่อนนะครับตัวเล็กเนี่ยอย่างที่บอกครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยน้ำหนักก็จะพอดีพอดีนะครับสามารถถือแล้วก็พ่นละอองได้สบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงใช้ก็สามารถใช้ได้สะดวกนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือตัวนี้ครับตัวก้านปั๊มตัวนี้นะฮะถึงแม้จะตัวเล็กแต่เขาทำมาเป็นอลูมิเนียมนะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราต้องมีการปั๊มนะครับอ่าปั๊มเพื่อเพิ่มแรงดันให้มันพ่นเป็นละอองออกมาเนี่ย เวลาเราปั๊มปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะทนทานนะครับแล้วก็ปั๊มง่ายนะครับนะ เวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ยใช้งานไปปุ๊บอายุการใช้งานมันก็จะนานนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวหัวตรงนี้นะครับหัวทองเหลืองตรงนี้ เวลาเราปรับเนี่ยเราสามารถปรับให้มันเป็นละอองเล็กๆเลยฮะเป็นเป็นหมอกไปเลยนะครับเพื่อให้อ่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนนะครับที่เราพ่นออกไปเนี่ยมันจะไปเกาะกับใบต้นไม้ของเราได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็ มันถอดทำความสะอาดง่ายนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นทองเหลืองปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราทิ้งไว้จนมันมีเศษสกปรกมาเกาะเนี่ยเราก็สามารถถอดออกมาแล้วใช้แปรงขัดขัดนิดนึงก็ได้นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลยคือระบบซีลนะครับ ระบบซีลเนี่ยถ้ามันดีปุ๊บเนี่ยเวลาเราปั๊มเนี่ยเวลาเรากดพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะพ่นละอองได้ดีได้ละเอียดแล้วก็พ่นได้นานนะครับโดยที่เราไม่ต้องปั๊มบ่อยๆนะครับ อ่าซีลตรงนี้เขาจะเป็นซีลขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่าของทั่วทั่วไปเลยนะครับอ่าสังเกตหนามากตัวนี้นะครับ เวลาปั๊มเนี่ย ปั๊มประมาณ สี่ห้า ครั้งเนี่ยเราจะกดพ่นละอองได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ ทีนี้ปรับตรงนี้ให้เป็นละอองนิดนึงนะครับ อันนี้จะพ่นไกลนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นละอองดีมากๆเลยนะครับ เวลากดพ่นปุ๊บเนี่ยเราปั๊มแค่สี่ห้าครั้งมันจะกดพ่นได้นานแล้วก็ถือพ่นตามต้นไม้ได้สะดวกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีปุ่มล็อกมาให้ด้วยนะครับอ่าเราไม่จำเป็นต้องกดตลอดเวลานะครับ สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับสามารถใช้งานในบ้านในสวนเล็กๆได้นะครับตรงนี้ ส่วนรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางเนี่ยจะเป็นขนาดแปดลิตรนะครับตัวนี้จะมีมาพร้อมสายสะพายตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยถังใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะมีการสะพายเพื่อให้เดินพ่นในสวนเราได้ดีนะครับ เขาก็จะมีมาให้สองหัวเลยนะครับอ่าหัวแรกเนี่ยจะเป็นหัวแบบพ่นออกแบนๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ส่วนหัวที่สองเนี่ยก็คือเป็นหัวพ่นตรงสามารถปรับเป็นละอองหรือพุ่งไกลก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ให้เหมาะกับงานของเรานะครับ เวลาประกอบก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยครับเวลาพ่นเนี่ยตัวด้ามจับเนี่ยเขาจะทำมาให้ smooth แล้วก็มีตัวล็อกมาด้วยนะครับตรงนี้ เวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการพ่นเยอะๆพ่นนานๆแล้วเราไม่ต้องการกดให้เมื่อยมือปุ๊บเนี่ยเราก็บีบเข้าไปนะครับแล้วก็ดันตัวล็อกอ่ามันก็จะล็อกให้เลยเราก็ถือพ่นอย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับอ่าตัวถังนะครับตัวถังเนี่ยเวลาเขาออกแบบมาปุ๊บเนี่ยเขาใส่ใจกับผู้ใช้เป็นอย่างดีเลยนะครับสังเกตตัวสีเทานะครับตัวสีเทาเนี่ย จริงๆมันจะเป็นเหมือนกลวยในตัวนะครับกลวยถามว่ากลวยตัวนี้มีไว้ทำอะไรอย่างแรกเลยคือเนี่ยครับเวลาเราเติมน้ำผสมปุ๋ยเติมน้ำยาปุ๊บเนี่ย เราจะหมุนตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปในช่องนี้นะครับ อ่า พอมันมีอ่าถาดตรงนี้นะครับสีเทาตรงนี้เราก็จะเทน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับปากมันจะกว้างขึ้นนะครับเวลาเราเทน้ำเข้าไปปุ๊บก็จะง่ายตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังทำที่เก็บเก็บปืนตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเวลาเราใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็แค่ใส่ตรงนี้เข้าไปล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บได้สะดวกกว่านะครับ ทีนี้มาดูที่ระบบซีลนะครับระบบซีลจริงๆตัวนี้นะครับซีลปั๊มเนี่ย เขาจะเป็นสปริงนะครับตัวนี้ คือสปริงเนี่ยมันจะมันจะทนทานกว่าที่เป็นซีลยางธรรมดานะครับเนื่องจากว่าพอมันตัวใหญ่ขึ้นมาปุ๊บแรงดันมันเยอะขึ้นนะครับเราก็จะใช้เป็นวาล์วสปริงนะฮะตรงนี้ อ่ามันก็จะทนกว่าซีลธรรมดาทั่วๆไปนะครับ สังเกตเลยนะครับเวลาลูกค้าซื้อไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราปั๊มปั๊มปุ๊บเนี่ยปั๊มแค่ไม่กี่ครั้งนะครับเวลาเรากดปืนพ่นเนี่ยมันจะพ่นได้นานมากๆด้วยระบบซีลที่ดีนะครับระบบแรงดันที่ดี ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวขนาดแปดลิตรนะครับตัวขนาดแปดลิตรเนี่ยจริงๆเขาจะแถมซีลมาให้ด้วยนะครับซีลสำรอง พวกนี้จะเป็นซีลขนาดใหญ่เลยอย่างซีลปากถังเนี่ยสังเกตเลยครับจะใหญ่มาก ตัวนี้จะใหญ่และทนนะครับซึ่งซีล ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ประมาณปีครึ่งถึงสองปีขึ้นไปเลยนะครับดังนั้นแล้วชุดนี้นะครับขออย่างเดียวเลยครับเก็บให้ดีอย่าให้หายนะครับ อ่าสำหรับตัวมันเองเนี่ยมันก็ใช้ได้นานอยู่แล้วแต่ก็ยังแถมมาให้เพิ่มอีกนะครับนั่นหมายว่าซื้อครั้งเดียวเนี่ยใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคู่มือเป็นการประกอบมีรูปภาพประกอบเรียบร้อยชัดเจนนะครับเวลาเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะใช้ไม่ถูกประกอบไม่เป็นนะครับตัวนี้มีบอกชัดเจนนะครับ ทีนี้มาที่ตัวใหญ่สุดเป็นขนาดยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้จะเป็นแบบโยกนะครับเป็นแบบสะพายหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นงานพ่นในสวนในไร่นะครับหรือว่าพ่นกำจัดวัชพืชรอบบ้านนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะเลย อ่าจะสามารถเนี่ยครับสะพายด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็ถือพ่นเลยขนาดก็จะเป็นยี่สิบลิตรนะครับตรงนี้ อ่าเวลาเราใช้จริงปุ๊บเนี่ยก็คือเนี่ยครับมันจะมีก้านอ่าให้โยกอย่างนี้นะฮะโยกเพื่อปั๊มแรงดันนะครับแล้วเราก็ฉีดพ่น อ่าอย่างนี้นะครับ คือตัวตัวที่ชอบมากๆเลยคือเวลาเราสะพายเข้าไปปุ๊บเนี่ย ด้วยตัวสายสะพายนะครับเขาออกแบบมาเนี่ยมันมันจะมีตัวโฟมนุ่มอยู่ด้านในนะครับ พอเราใส่น้ำเข้าไปเยอะเนี่ยน้ำหนักมันเยอะปุ๊บไอตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับมันจะกระชับแล้วก็เนี่ยครับ มีสายล็อกด้านหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเวลาเราปรับนะครับคือตัวสายเนี่ยเวลาสรีระของคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันนะครับเวลาที่เราจะปรับเนี่ยบางทีตัวเนี้ยเขาใส่ใจมามากๆเลยนะครับเราใช้นิ้วเนี่ยสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นมานิดนึงเราก็ดึงปรับได้เลยนะครับปรับให้มันพอดีเวลาเราเดินสะพายปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่โคลงเคลงนะครับแล้วเราก็ถือพ่นไปนะฮะพอแรงดันมันเบาลงเราก็โยกซ้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับพ่นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานที่ใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นงานไร่งานสวนก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ ก็ทั้งสามรุ่นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ มันจริงไหมนะครับมันพ่นได้เป็นละอองดีแค่ไหนแรงดันมันดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ